ภู มานี่ ภู ภูมานี่สิ มานี่ ได้ยินไหมเรียกน่ะ มานี่ มือไปเถอะ เฮาจะแก่ ภูมานี่สิ เอ็งเป็นหมาเนี่ย เอ็งมานี่สิ เออ เอ็งเห็นคนแปลกหน้า เอ็งต้องเห่าเด้ เห่าเป็นไหมนี่ กินไหม กินไส้กรอกหรือเปล่า เออ สิแห เอ็งเห่าไหมเนี่ย มอตั้งปีปรึกยังไม่เห็นมันเห่าเลยได้แหม
เอายังเห่าเลย
เห่าเป็นไหม เอ็งเป็นหมานะ เอ็งเห็นคนแปลกหน้า เอ็งต้องเห่านะ เอ็งไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆ อย่างงี้ กินอีกไหมนี่ มือไปถือ เป็นหมาอะไรไม่เห่า <laughs> เอาอีกไหม <laughs> ฮะ ภู เอ็งต้องเห่านะ เอ็งเป็นหมาเด้อ เออ เสียชาติเกิดมาหมดเลย เห่าไม่เป็นเนาะ